อ๋อกกนเหรอใช่แต่มันไม่เหมือนฝนหรอกเพราะคนอย่างฝนมีแค่คนเดียวในโลก ของแบบนี้มันเฉพาะตัวส่วนบุคคล ใช่แต่มันมีกันเยอะ มันไม่ใช่แค่ฝนคนเดียวก่อนหน้าที่ฝนจะเป็นข่าวมีเพียบเลย ฝนเลยมานั่งดูไงเฮ้ยกูไม่ได้เลวนะไอ้แม่งมันมีมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษไอ้ขโมยขโมยกางเกงในเนี่ยแล้วแถมมันยังขโมยที่เขา ที่เขาแขวนใช้แล้วด้วยนะกับไอ้แค่กูขายกันตายอ่ะกูเลวตรงไหนว่าอะไรอย่างเงี้ยบางทีอ่ะแต่พิมพ์ด่านะเพลินมันลงในข่าวปุ๊บเนี่ยเราก็อยากจะแบบแต่เราสู้พลังโซเชียลไม่ได้ เราก็แค่ไม่ต้องเปิดอ่านช่างแม่งมัน ใช่เอาเอาแค่ข่าวเดียวคือข่าวอีจันนอกนั้นไม่เปิดเลยนะไม่อยากรับรู้กลัว <laughs> กลัวคอมเมนต์นะคะ นั่นแหละยี่สิบหกกำลังดีชาพี่แชร์ฝนที่สามสิบหกครับ ฝนไม่ได้อายุยี่สิบหกนะหมายถึงน้องเขาอายุยี่สิบหกฝนสามหกพี่ วัยรู้มากแล้วแล้วยิ่ง เหตุการณ์ที่ฝนเจอนะประสบการณ์ที่ฝนเจอสังคมที่ฝนเป็นเนี่ย โอ้มันทำให้ฝนโตไวตีซะว่าฝนอายุสามหก ภาวะความรู้เนี่ย ฝนปาไปสักเกือบห้าสิบหกแล้วกัน ฝนก้าวกระโดดมากพี่ เหตุการณ์โควิดมันทำให้ฝนโตมากโอ้คันชีสน้องอ่ะ โอ้น่าพาไปเลี้ยงไอติมอ่ะอืม สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะสังคมอยู่ด้วยจะมองอืม มองมองอะไรวะมองหม่นมองบ้าเลยอ๋อสามหก หมายถึงฝนอยู่ด้วยจะมองใช่ไหม คิดเยอะคิดมากนะคะโอ้ขอบคุณมากค่ะพี่เป้สวัสดีค่ะคิดเยอะคิดมากค่ะ เป็นวัยที่แบบ มันมันเริ่มใหม่ไม่ได้แล้วนะ เออจะเอาจริงมันต้องชัวร์นะจะมาเล่นๆรายวันมาแบบว่าชั่วคราวไม่ได้แล้วค่ะ นะคะ น้องฝนดังเลยใช่ดังตอนโควิดค่ะประกาศในไลน์น่าสนุกไม่ได้ในไลน์ไม่ได้มันแบนจริงๆนะสวัสดีค่ะพี่อ้วนคนลามสวัสดีค่ะอยู่ด้วยสมองใช่ครับตอนนี้สมองค่ะแล้วก็แต่แต่แต่ไม่ไม่ได้นะไม่ได้นะฝนฝนเอาทั้งสมองเคมีและความรักนะ ความรักนี่คือมันต้องแบบต้องตาต้องใจอ่ะเคมีมันต้องแบบหัวเราะในเรื่องเดียวกันชอบอะไรในเรื่องเดียวกันเว้ยอะไรอย่างเงี้ยเออ เงินอย่างเดียวอยู่ไม่ได้บอกไว้เลย สมัยนี้นะผู้หญิงหาเงินเก่งไม่ได้งองมองผู้ชายแค่การเงินอย่างเดียวด้วยความมั่นคงมีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันยังกล้าได้กล้าเสียอยู่อะไรเงี้ยถ้าฉันไม่เลือกคุณคุณมีความมั่นคงก็จริงแต่ถ้าฉันไม่ถูกใจฉันก็ไม่เอา ชีวิตคู่นะเคมีกับเรื่องนั้นล้วนๆเลยพี่ จริงมันจะดึงดูดอะไรหลายๆอย่างตามมาเว้ย later แต่ถ้าอยู่ด้วยกันแล้วมันประสาทแดกนะงานการมันไม่อยากจะทำทางการหาเงินมันไม่อยากจะหากูอยากจะแบบเฮ้ยกูอยากจะแบบจบๆสักทีอะไรอย่างเงี้ยมันมันเรื่องจริงพี่ นะปีนี้ฝนผอมมากเลยขอบพระคุณมากค่ะพี่ ขอบคุณค่ะเคยดูแล้วฝนน่ารักมากขอบคุณค่ะ ใช่ มันต้อง เอ่อ เข้าใจกันจริงๆนะคะ อารมณ์อร่วยกัน นี่คือความรักของฝน ของฝนอยู่ในช่วงของ มีความเข้าใจ เคมีคลิกกันนะคะ ยังวนเวียนเรื่องบนเตียงอยู่นะคะ ยังต้องการอยู่ บางคนมาปุ๊บเนี่ยมาอย่างสวยนะ ผมอยากดูแลคุณอะไรอย่างเงี้ย ผมอยากแบบเติมเต็มกันและกัน แต่ฟังดูแล้วแบบ เอ้ย เรื่องนั้นผมไม่ซีเรียส ผมไม่ต้องการ อ่า ไม่ได้เชียว เรื่องแบบนี้ ฝนจะต้องการนะหรือยัง เออ ก็เลยนะ สวัสดีค่ะ ใช่ เปิดสองไลฟ์เลย ใช่ <laughs> เป็นอะไรกับตา เป็นอะไรกับตาพรมครับ ตาพรมคืออะไร ฝนไลฟ์สองช่องมันก็เลยต้องตากับกับกับกอกครับ สวัสดีค่ะ เสียงห้าวดี ขอบคุณค่ะ มันคือจุดขายค่ะพี่ เสียงแบบนี้มีไว้สำหรับคนที่ชอบฝนจริงๆนะ เอาไว้กระซิบข้างข้างหูมันจะฟินมากเลยนะ สวัสดีค่ะ ไม่มีค่ะแฟน ยังไม่มีค่ะ เสียงแบบนี้แบบว่าต้องอยู่ข้างๆหู สวัสดีนะจ๊ะ ทำอะไรอ่ะ คิดถึงนะ คิดถึงมากเลยอะ เออ ประมาณเนี้ย นามสกุลเดียวกัน เอาจริงดิ อุ้ยตายตาย อุ้ยตระกูลนี้นะ ไข่เลี่ยนไข่ลาดนะ จะบ้าตาย สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ แบบนี้สเปคหลายคน สวัสดีค่ะ น้องคันชีส อ่ะ จะเรียกน้องไม่ได้แล้วนะ <laughs> แบบนี้สเปคผู้ชายหลายคนครับ ขอบพระคุณมากครับ เอาพัดลมผมไหมผมมีสองตัว บุ๊กอะไรวะเนี่ย ยิ้มตามเลยครับ สวัสดีครับพี่ป๊อป สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หกสิบสองคน โอ้ย แอคเคาท์นี้ไม่กระเตื้องเลยนะ โดนเสียงแบบนี้จริงวะเนี่ย โอ้ย โอ้ยดีใจนะ โอ้ย คนสุราษฎร์ <laughs> คนสุราษฎร์นี่ฝน หืม ตาตึงมาก เรียกชื่อตั้มจะโกรธไหม ถ้าเรียกชื่อตั้มจะโกรธไหมครับ ตั้ม ตั้ม why อืม ไม่เข้าใจ ฝนไม่ได้ชื่อตั้มพี่ ฝนชื่อน้ำฝน เมื่อไหร่มากวาดวัดเดี๋ยวตามไปดูตัวจริง พี่มากวาดด้วยกันสิ เนี่ยหาเพื่อนอยู่เนี่ย เออ มาช่วยกันกวาด ทำบุญทำกุศล ฝนเข้าไปคนเดียวไม่ได้นะฝนกลัว เรียกชื่อผมหน่อยครับ บ่าว X ค่ะ พี่ X ค่ะ นี่ มาแล้ว เรียกชื่อมาแล้ว เฮีย เราลองเริ่มเรียกชื่อเขาเนี่ย เพียบเลย อ๋อ เมื่อกี้นี่อย่าบอกนะ เขาจะให้เรียกชื่อตั้ม ค่ะ พี่ตั้ม <laughs> คันชีสตายละค่ะ โอ้ยตายละ น้องเอ้ย เปย์เยอะมาก สวัสดีค่ะ คุณฝนอะไรครับ ขอบพระคุณมากครับ <laughs> อ้าว อย่าทิ้งช่วง เหงา